โย่สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว ตอนนี้ก็ทำการ ระหว่างการที่ย้อมผมรอเวลาผมก็เลยมาแคะหู ให้เพื่อนๆได้ดูขออนุญาตลูกค้าแล้วก็บันทึกเทป อันนี้เป็นขี้หูของคนที่กินยาละลายไขมัน แต่ก็ไม่ได้ใช้คัตตอนบัต ดันเข้าไปอัดข้างในที่เป็นแผ่นๆนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นขี้หูที่อยู่รอบนอก ด้านในก็จะเป็นขี้หูคาบๆนิดๆหน่อยๆ วิธีแคะของผมก็คือ ผมไม่ได้ขูดออกมาข้างนอกนะผมดันเข้าไป ใช้ตัวตรงนี้ดัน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 ไปทีละนิด แล้วก็งัดขึ้นแล้วมันก็จะติดออกมา แซบออกมาออกมา โอ้ วันนี้อุณหภูมิข้างนอกก็ร้อนมาก ในนี้ก็เย็นข้างนอกกำลังลมพัดแรง ถ้าเป็นอีกอย่างนี้อีกสักครึ่งชั่วโมงฝนน่าจะตก โอ้ยโอ้ย โอ้ ข้างในมีขี้หูด้วย แสงได้แล้วแต่ว่ามุมกล้องจะได้ไหม โอ้ แบตก็จะหมดอ่ะ เดี๋ยวออกได้นี่จะโล่งเลยครับ ไม่มีปัญหาออกมาแล้ว เห็นไหมเห็นไหม ติดแก้วหูเลยยิ่งใหญ่อลังการมาก แซ่บน่ากินด้วย ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแล้ว เคลียร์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 ก็ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวเรามาล้างแล้วก็ใช้เครื่องมือถูถูถูดีกว่า โอ้ แต่แบตจะอยู่ได้ถึงกี่นาทีก็ไม่รู้ถ้ามันดับเดี๋ยวผมจะใส่แบตใหม่แล้วกันยังไงก็ต้องตัดต่ออยู่แล้ว ไม่ใช่ดิยังไงก็ต้องเอาคลิปมารวมกันสองข้างอยู่แล้ว ตอนนี้ก็เกาเกาเกา โอ้ เศษขี้หูผงๆหรือเป็นคราบจากด้านใน ก็เริ่มละลายกันแล้ว ตรงใกล้ๆแก้วหูก็ จะค่อยๆถูเบาๆดึงช่วงสั้นๆ ใช้น้ำหนักของเครื่องมือ อันนี้ก็ขี้หูนะ อันนี้ก็คือไขมันนะเนี่ยดูสิเห็นไหม แดงแดง ติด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  ตอนนี้เราก็จะทำการ ใช้สำลี โอ้ เราจะเอาอันนี้ก่อน เส สำลีเราจะหมุน หมุนหมุนอย่างนี้นวดแก้วหูเบาๆทำปลายแหลมๆขณะเดียวกันเราก็จะสลับกับการถูเพื่อให้ ไขมันที่เป็นคราบๆเหลืองๆออกมาจากผนังหู ในระหว่างการถูก็ต้องดูปลายของสำลีด้วยนะครับว่า มันจะไม่ไปทำให้ โอ้นี่เศษผมติดมาได้ไงหนึ่งอัน สงสัยมันกระเด็นเข้าไปตอนตัด ตอนนี้เราก็ไปล้างที่แก้วหูแล้ว ปั่นไปที่แก้วหูเบาๆ สลับกับการถู นี่ไหนก็เอาไขมันตรงนี้ออกด้วย ตอนนี้เราก็ จะไปซับไขมันออกกันนะ ทำเลี้ยวเลี้ยวแหลมแหลมเล็กๆแล้วค่อยไปปั่นที่แก้วหู บิดมุมน้อยๆ ทำไปเบาๆทำเรื่อยๆ เซฟโอ้ สลับสลับสลับ โอ้ สบายมาก ตอนปั่นสำลีอย่างเงี้ยไม่ต้องทำใหญ่พอดีหูนะครับทำให้เล็กกว่าหูเพื่อจะได้เห็นว่าปลายเนี่ยไปถึงแก้วหูเพื่อที่จะมีแสงลอดไปถึงแก้วหูในระหว่าง สำลีที่มันเล็กๆมันก็จะทำให้เรารู้ว่าลูกค้าเพลินไม่เพลินอย่างไร อย่างเงี้ยแหละเพลินมาก นอกจากเอาขี้หูโล่งและทำความสะอาดจน ดีหมดแล้วเราก็จะเพิ่ม ความสุขความสบายเข้าไปอีก คนที่โดนปั่นถึงจะรู้ ว่าเพลินขนาดไหน คนที่เคยถูกปั่นก็จะรู้ว่าฟินยังไง ปั่นแต่ละครั้งไม่ได้ใช้แรงเยอะ แต่เน้นเพื่อความเพลิดเพลิน ด้านในขี้หูเริ่มจะหมดแล้ว แต่ยังซึ้งอยู่ แส ตอนนี้ไปถึงแก้วหูแล้ว ปั่นปั่นปั่นถึงแก้วหูแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว คิดว่าคราวนี้คงจะจบ น่าจะจบกับคราวนี้เราจะปั่นไม่เกิน1 นาทีต่อครั้ง ปลายังเล็กแหลมเหมือนเดิม ค่อยๆบิดมุมแล้วก็นวดเบาๆ FC ที่มาดูใหม่ FC เก่า อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดแชร์ คอมเมนต์อะไรที่อยากดู ก็คอมเมนต์ไว้ ส่วนที่เราบอกว่ารวมคลิปและเอาแต่ตอนปั่นหูอย่างเดียว ผมขอเวลาอีกนิดหนึ่งผมรื้อใหม่อีกแล้ว วันนั้นทำไปแล้วผมก็ลืมเซฟ แล้วไฟมันก็ดับ อึ้งมากเลย ไฟมันดับอะแล้วมันก็หลุดไปหมดเลย วันนั้นมันมีพายุนิดเดียวเองอะ ไม่น่าเชื่อ มันมาปุ๊บมันฟุบแล้วมันก็ดับ มีคนเคยบอกว่าประเทศเชียงรายของผมเนี่ย แมวตดใส่เสาไฟฟ้า ไฟฟ้าก็ดับได้ทั้งจังหวัด จริงๆไม่ใช่หรอกผมว่าน่าจะเรื่องอื่น แต่วันนั้นอะไฟดับ แต่ไม่ใช่แมวตดใส่ไปเจอกันข้างนู้นครับ โย่เจอกันอีกข้างหนึ่ง หลังจาก เปลี่ยนแบตใหม่ เมื่อกี้พอกดปิดปุ๊บแบตก็หมดเลยอ่ะ โอ้ข้างนี้ ไม่มีขี้หูอ่ะ ข้างนี้สะอาดโล่งเลย เฮียอ้าไปเอาอะไรขัดมันเหรอ สะอาดเอี่ยมเลยอะ ข้าวต้นบัตรเหรอ แต่มีข้างในเป็นคราบนิดเดียว งั้นหูข้างเนี้ยเหมือนแค่เล่นๆเลยนะ เพื่อความเพลิดเพลินเจริญใจ ใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่ ถูกข้อไม้ข้อมือ ตอนนี้เราจะทำการล้าง ใส่น้ำยาล้าง อัดเข้าไป อัดเข้าไป อุ้ยผิดอัน จอมยุทธหยิบกระบี่ผิด อ้าว ฉันไปไหนอ่ะเจอแล้ว ยังไงถูเนินตรงนี้นิดนึง ตรงนี้มีขี้หูสะเก็ดสะเก็ดนิดนึง อ๋อออกแล้ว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  มุมบนก็มีนิดนึง นิดนึงนิดนึง ข้างนอกนี่ก็มีนะไอ้นี่ก็คือคราบไขมันเหมือนกันนะ เซฟเนี่ยอันนี้ใช่ทั้งนั้นเลย เซฟ เนี่ยเห็นไหม ไขมันทั้งนั้น มาเคาะเคาะเคาะออกไป ตอนนี้เราจะใช้สำลี เราก็ทำสูตรเดิมเลย ทำเลี้ยวเล็กๆบางๆเพื่อจะขัดแล้วก็นวดบริเวณขอบ แก้วหู ตอนนี้ถึงปลายแก้วหูแล้วปลายไปถึงแก้วหู ทำการนวดเบาๆ หมุนหมุนบิดมุมนิดนึง มุมที่บิด ก็จะไปทั่วแก้วหูสลับกับการขัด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  ขัดขัดขัด ขัดขัดขัด แล้วก็หมุน เห็นไหมเห็นไหมนี่อยากจะให้ดูนี่เนี่ยขี้หูออกมาเนี่ยเห็นไหม เราก็มาเคาะออก เคาะออกยังใช้อันเก่าอยู่ยังไม่เปลี่ยน สลับสลับไปเรื่อยๆหมุนสลับขัดนะครับ ทำความสะอาดข้างนอกด้วย แล้วก็เปลี่ยน ทำเรียวเล็กเหมือนเดิม ทำเลี้ยวแหลมเล็ก ข้างนี้มีขี้หูอยู่นิดเดียวที่ออกมาอันนั้นที่ตอนปั่นออกมาอันที่หลุดจากข้างใน นอกนั้นก็ไม่มีจะมีแต่ก็รอบข้างนอกใบหู พอก่อนนั้นเฮียน่าจะปั่นมาแล้ว ปั่นแล้วหลุดได้ก็เจ๋งอ่ะแซ่ ตอนนี้เราก็ทำความสะอาดหูด้านนอก และเราก็ทำการเปลี่ยนสำลี ที่ทำปลายเล็กและแหลมอย่างเงี้ย เพื่อให้ไปซับความชื้นที่บริเวณแก้วหู แล้วก็ทำให้ เกิดความสบายในระหว่างการปั่น ปั่นแต่ละครั้งก็เพิ่มความมันเข้าไป โอ้ย โอ้ย อ๋อ มัน ติดอีนี่เอง เอาไงดีเนี่ย ติดนี่นักเหรอ ดึงซะเลย ติดดีนักเหรอ อ๋อ อันนี้ไม่ออกอ่ะ อ้าวออกมาหมดแล้ว ดึงขนเลย อันเนี้ยครีมเนี่ยมันดึงขนได้อ่ะ เจ๋งโคตรอ่ะ ดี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  ดีดีดี ดี ดีดีดี ทีนี้ก็หมุน ใครชอบ ใครที่มาใหม่ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์หรือว่าเมมแบบว่าต้องการแบบไหน ผมก็พยายามแก้ไขและก็ปรับปรุงมุมกล้อง วิธีการนำเสนอตอนนี้ก็พยายามนะให้ทุกคลิปเนี่ยรวมกันเป็น หูทั้งสองข้างรวมกันเป็นครั้งเดียวไปเลย ส่วนที่จะให้เป็นปั่นอย่างเดียวรอก่อนนะครับรอก่อน เดี๋ยวขอจัดเทปใหม่อีกรอบนึง โย เจอกันคลิปหน้าบาย